เอวคอต้องมาแล้วน้องแอบิเกล สาวน้อยผู้รักการออกกำลังกายเป็นที่สุด
โอ้โห เอวเท่าไหร่คะ นิดเดียว
บอกเลยว่าตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยหยุดเข้ายิม ให้ออกแบบไหนทำได้หมด เหนื่อยก็มีพักบ้าง แต่ก็กลับมาฟิตสู้สุดพลัง ก็เพราะเห็นแม่ชมออกกำลังกายมาให้ดูตั้งแต่เด็กๆ เลยซึมซับกลายเป็นสาวน้อย healthy ตามคุณแม่มาติดๆเลยล่ะค่ะ แม้ว่าเรื่องกินจะยกให้เป็นที่หนึ่ง มีของโปรดประจำดวงใจมากมาย ทั้งขนมพิซซ่า ข้าวเหนียวหมูทอด แต่ละอย่างแซ่บๆทั้งนั้น แต่เห็นกินเก่งจนแก้มยุ้ยแบบนี้ก็ไม่เคยกินแล้วนอน พอเจ๊เกลออกกำลังกายตลอด เรียกได้ว่ารักษาหุ่นอย่างดี อีกไม่นานก็คงจะตามคุณแม่ชมไปติดๆอย่างก่อนหน้านี้ก็ถึงขั้นมาวัดตัวให้ดู บอกเลยว่าผู้หญิงหลายคนเห็นแล้วยังต้องอิจฉากับขนาดอก 22 เอว 23 สะโพก 25 เป็นนางแบบได้แบบสบายๆ
หูยเอว23
จริงเปล่า
เอว23 ขอมาแล้วนิดนึงสะโพก25
อกล่ะอก แค่จริงปะเนี่ย
22 23 25
โอเค
ตัวเบาหวิวไข่อุ้มก็ได้ทั้งนั้น รับประกันจากปากของพี่คันแลนยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีสุดหล่อที่ก็ได้ร่วมงานและได้อุ้มน้องเกลมาแล้ว ทั้งยังยืนยันด้วยเสียงดังฟังชัดว่าน้องเกลไม่หนักเลยสักนิด
ผมอุ้มน้องเกลครับ
หนักไหมคะ
ไม่ครับ เบามากครับ
เกือบหลับแต่กลับมาได้ ทำคนแห่เอ็นดูกันหมด ที่สำคัญเรื่องออกกำลังกาย น้องเกลก็มีเทรนเนอร์สุดหล่อประจำตัว อย่างพี่คิมวงพ็อกซี่ที่คอย train ให้อย่างใกล้ชิดอีกด้วย ไม่รู้ว่าทุกคนออกกำลังกายกันแบบไหน แต่เจ๊เกลมีพี่คิมพ็อกซี่มาออกกำลังกายเป็นเพื่อน เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้คนอิจฉาเจ๊เกลกันสุดๆ แต่อยู่กับแม่ชมก็เป็นอีกอย่าง จนมีภาพสุดฮาออกมาทำคนอมยิ้มกันหมด จัดเต็มออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ นอกจากสุขภาพของน้องเกลจะแข็งแรงแล้ว ก็ยังสร้างวินัยตั้งแต่เด็กๆ โตเป็นสาวเมื่อไหร่หุ่นสวยเหมือนแม่ชมไม่มีผิดอย่างแน่นอน จะมารูปพุงน้อยๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วละจ้า ตอนนี้น้องเกลเองก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้ว อย่างล่าสุดก็เพิ่งเข้าโรงเรียนวันแรกไป แถมยังประกาศอย่างภาคภูมิใจด้วยว่าได้กลายเป็นหัวหน้าห้องด้วย เก่งได้ทั้งป๊าป๊าน็อตและแม่ชมเลยทีเดียว สมกับเป็นทายาทหมื่นล้าน และยังเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศอีกด้วย